สวัสดีครับ ผมแจ็ค S-DIMENSION นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมจะมาทำการทดสอบ Benchmark นะครับเกม Monster Hunter Wilds นะครับบน สาม Notebook Gaming จากทาง ASUS นะครับเรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับที่ประมาณสัก สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไปจนถึงประมาณสัก สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับเลยหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับแต่รุ่นแต่ละสเปคนะครับจะทำในเรื่องของคะแนนและก็ เอฟ พี เอส เฉลี่ยที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับ และในส่วนตัวรุ่นแรกนะครับเรามาอยู่กับ asus tuf gaming a15 นะครับที่ใช้รหัสเป็นตัว เอฟ เอ ห้าศูนย์หก เอ็น เอฟ อาร์ นะครับ เอช เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้า ดับเบิลยู นะครับก็มาพร้อมกับสเปค เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด นะครับ เจ็ดสี่สามห้า เอส เอส นะครับ RAM ก็ได้เป็น แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับพร้อมกับการ์ดจอครับ rtx สองศูนย์ห้าศูนย์ กับ ที จี พี สูงสุดครับที่ เจ็ดสิบ วัตต์นะครับราคาล่าสุดนะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับในเรื่องของ Setting ครับตัวนี้ Setting เนี่ยเขาก็ auto ไปที่ lowest นะครับหรือว่าต่ำสุดนั่นเองในส่วนตัวคะแนนเนี่ยก็ทำคะแนนได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนนะครับถึงประมาณสัก หมื่นสามพัน คะแนนนะครับผมก็จะ test อยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสาม รอบต่อเครื่องนะครับเพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยอาจจะมีการแกว่งในเรื่องของนู่นนี่นั่นบ้างนะครับเราก็เลยอาจจะต้อง test ประมาณสัก สองถึงสาม รอบต่อเครื่องนะครับส่วน เอฟ พี เอส เฉลี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เฟรมก็เรียกว่าพอเล่นได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อสังเกตของรุ่นนี้นะครับแน่นอนว่ามีอยู่แล้วเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยได้แรมแค่ แปด จี บี นะครับ frame rate ก็ค่อนข้างแกว่งแกว่งมากๆด้วยนะครับไม่ใช่แกว่งแบบนิดหน่อยนะคือแกว่งขึ้นลงแบบสุดไปเลยนะครับฉากในที่แคบๆหรือว่า object เยอะๆเนี่ยผมจะสังเกตได้เลยนะครับว่า frame rate ของเขาเนี่ยแกว่งมากๆนะครับก็แน่นอนแหละรุ่นนี้ใครที่จะซื้อก็แนะนำว่าต้องอัพแรมเพิ่มนะครับเรียกว่าจำเป็นเลยนะที่จะต้องอัพแรมเพิ่มนะครับแรม แปด จี บี ก็ถือว่าไม่พอแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนแรมเนี่ยก็แน่นอนแหละหลักร้อยนะครับก็ไม่ได้แพงมากนะปัจจุบันนะก็หลักร้อยบาทนะครับสำหรับแรม แปด จี บี ถ้าใครที่ต้องการประสิทธิภาพที่มันแรงขึ้นอาจจะเป็น สิบหก สิบหก เลยก็ทำได้เช่นเดียวกันกับรุ่นนี้นะครับ ในส่วนรุ่นต่อมาครับเป็นตัว asus tuf gaming f สิบห้า ครับกับรหัสรุ่น เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ด แซด สี่ สี่ เอช เอ็น ศูนย์เจ็ดสอง ดับเบิลยู นะครับก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ เอช นะครับ RAM สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับการ์ดจอ rtx สามศูนย์ห้าศูนย์ ที จี พี สูงสุดนะครับก็จะอยู่ที่ เก้าสิบห้า วัตต์นั่นเองครับส่วนราคาล่าสุดนะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ Setting ของเกมนะครับก็จะปรับไปที่ Lowest เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของคะแนนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า คะแนน เอฟ พี เอส เฉลี่ยที่ทำได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบหก เฟรมนะครับเรียกว่าเป็นรุ่นนะครับที่เล่นในระดับต่ำสุดได้ไหลลื่นเลยนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับใครที่ไม่ติดว่าต้องเล่นภาพระดับกลางถึง High รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับในงบประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายรุ่นที่ สาม ของคลิปนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับ ASUS TUF Gaming A สิบห้า เช่นเดิมครับกับตัว เอฟ เอ ห้าศูนย์เจ็ด เอ็น วี อาร์ แอล พี ศูนย์ สาม เจ็ด ดับเบิลยู นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ครับ เจ็ดสี่สามห้า เอส เอส นะครับ RAM สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า พร้อมกับการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ที จี พี สูงสุดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นั่นเองครับ ราคาล่าสุดนะครับณวันที่ผมลงคลิปก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ ในส่วนตัว Setting ครับ ตัวนี้ Setting ของเกมเนี่ยเขาเซตไปที่ High เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Frame Generation นะครับก็มีการเปิดเอาไว้ด้วยครับ ตัวคะแนนเฉลี่ยครับก็ทำได้ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนครับ เอฟ พี เอส เฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบหก เฟรมนะครับก็แน่นอนแหละรุ่นนี้ราคานี้นะครับใครที่เน้นปรับ High แล้วก็อยากได้ภาพแบบลื่นๆ ตัวนี้รับจบนะครับเล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับในเรื่องของ frame rate ก็ไม่ค่อยมีการแกว่งให้ผมเห็นเหมือนกันนะครับก็แน่นอนแหละใครที่มีงบถึงนะครับประมาณสัก สามหมื่น กลางๆรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าหยิบยกมาเอาไว้ใช้เล่นเกม Monster Hunter Wilds เลยนะครับกับการปรับภาพระดับ High นะครับที่เล่นได้ลื่นด้วยสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับเอาเลยครับและนี่ก็คือการทดสอบทั้งหมดของทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับก็มาสรุปกันแบบสั้นๆง่ายๆนะครับคลิปนี้นะครับผมจะเน้น setting ภาพเนี่ยไปที่ตามสเปคของตัวเครื่องนั้นๆเลยนะครับเพราะว่าบางเครื่องเนี่ยก็อาจจะมาแบบไม่เต็มสูบนะครับแรม แปด จี บี อะไรแบบนี้ก็มีให้เห็นในรุ่นแรกนะครับเลยคิดว่าอาจจะปรับ setting แค่หนึ่ง setting ก็พอต่อหนึ่งสเปคเครื่องนะครับอาจจะไม่ได้มี setting ที่ สอง ที่ สามมาให้เห็นกัน ก็คิดว่า setting ที่ตัวเกมเขาปรับเนี่ยเป็น setting ที่ค่อนข้างเหมาะที่สุดแล้วนะครับก็เลย ไม่ได้มี setting ที่ สอง ที่ สาม ให้เห็นกันนะครับส่วนถ้าถามว่าแนะนำรุ่นไหนนะครับก็แน่นอนแหละว่าผมคงถามก่อนเลยว่างบประมาณมีเท่าไหร่นะครับถ้าเอาแบบไม่ถามงบประมาณเลยเอาแบบกลางๆเลยก็ เน้นเป็น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ขึ้นมานะครับหรืออย่างต่ำๆเลยก็ สามศูนย์ห้าศูนย์ ก็ได้นะครับแต่จะให้ผมแนะนำเลยก็ซีรีส์ สี่สิบ ดีกว่านะครับเอาแบบระยะยาวๆนะครับแล้วก็เน้นปรับกลางขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับเน้นเป็น สี่สิบ ซีรีส์ขึ้นมาจะดีกว่านะครับแล้วก็เขาได้ในเรื่องของ frame gen ด้วยแน่นอนว่าช่วยปั่น frame rate ได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับใครที่เน้นภาพสวยด้วยแล้วก็เน้นในเรื่องของความลื่นไหลของ frame rate ด้วยก็นั่นแหละครับ สี่สิบ ซีรีส์ขึ้นมาจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดใน สาม รุ่นนี้ก็แน่นอนว่ารุ่นท็อปสุดของคลิปนี้ไปเลยครับอย่างตัว TUF A สิบห้า ที่เป็นตัว เอฟ เอ ห้าศูนย์เจ็ด เอ็น บี อาร์ เนี่ยเรียกว่าก็รองรับนะครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มกับราคานะที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณได้ในเรื่องของการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ที จี พี หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียว และก็แน่นอนเลยว่า ซี พี ยู เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น gen ที่ใหม่มากเท่าไหร่นะครับ แน่นอนว่ายังไม่ได้มีในเรื่องของฟีเจอร์ เอ ไอ นู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ได้ลงท้ายด้วย สี่สิบ Series หรือว่าไม่ได้เป็นพวก Ryzen เอ ไอ นะครับ แต่ก็แน่นอนแหละว่ารุ่นพวกนั้นเนี่ยราคาก็จะโดดไปกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่เน้นเอามาเล่นเกมอย่างเดียว ผมว่าตัว TUF A สิบห้า รุ่นสุดท้ายเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ก็คิดว่าค่อนข้างคุ้มกับราคานะ สามห มื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนตัวรุ่นแรกครับถ้าถามว่าเล่นได้ไหมนะครับก็จะบอกว่าเล่นไม่ได้ก็ก็คงไม่ใช่นะครับมันก็ยังพอเล่นได้อยู่แต่ก็แน่นอนแหละว่าภาพค่อนข้างต่ำความละเอียดของภาพเนี่ยมันค่อนข้างดูไม่ดีนะครับพูดกันตามตรงเลยนะ low ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่อัพแรมเนี่ยบอกเลยว่า ไม่แนะนำไม่แนะนำให้ให้เล่นเกมนี้เลยถ้าเกิดไม่อัพแรมนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่อัพแรมเพิ่มเติมเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ติดนะครับว่าต้องปรับภาพกลางภาพสูงหรือว่าเน้นรายละเอียดของภาพเยอะๆอะไรแบบนี้ก็แค่เอาแบบพอเล่นได้ก็พอก็ถือว่ายังพอถูถ่ายได้นะครับแต่ถ้าให้แนะนำก็ลองไปหาซีรีส์สามศูนย์ห้าศูนย์ดูก็ได้นะครับสามศูนย์ห้าศูนย์ในปัจจุบันเนี่ยยังน่าใช้หรือเปล่านะครับก็น่าสนใจอยู่ประมาณหนึ่งนะครับกับ ที ที พี ที่เก้าสิบห้า วัตต์ อันนี้พูดถึงการ์ดจอของตัว ASUS นะครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาตัวโน้ตบุ๊ก gaming ที่เอามาใช้เล่นเกม Monster Hunter Wilds หรือเกมอื่นๆที่เรียกว่าเป็นเกม Triple A ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยละกันนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับถ้าเกิดใครที่สนใจซื้อโน้ตบุ๊ก gaming อยู่นะครับแล้วก็อยู่ย่านบางกะปิก็อย่าลืมแวะเข้าไปเลือกซื้อเลือกสรรกันได้นะครับที่ร้าน Power Mall หรือ Mall Life Store บางกะปินะครับมีโน้ตบุ๊ก ASUS หลากหลายรุ่นหลากหลายสเปคให้เลือกนะครับโปรโมชั่นต่างๆก็มีให้เห็นในทุกๆเดือนนะครับก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้นะสำหรับคนที่อยู่ย่านบางกะปินะครับหรือใครที่อยู่ย่านใกล้เคียงนะครับจะแวะมาดูก็แวะมาดูได้นะครับที่ Power Mall The Mall Life Store บางกะปินั่นเองครับและทั้งหมดในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันได้นะครับส่วนคลิปต่อไปนี้ผมจะมีอะไรมาพูดถึงนะครับมีอะไรมานำเสนอกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับส่วนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ